โอเค ต่อไป คอมแบตโหลด ปืนลูกซองเรา สามารถที่จะหยอดยิงทางช่อง คัดปลอกยิงทีละนัดยิงทีละนัดได้ ใช้ในกรณีที่ ยิงในหลอดหมดไปแล้วรังเพลิงหมดไปแล้ว หลอดหมดไปแล้วรังเพลิงหมดไปแล้ว เราจะไม่เสียเวลามาหยอดในหลอดอีกถ้าการยิงมันยังต่อเนื่องอยู่ เราจะใส่เข้าไปในช่อง คัดปลอกปิดยิง ใส่เข้าไปปิดยิง เราเรียกว่าคอมแบตโหลด ลองซ้อมดู ตัวนี้เป็นแผงข้างสำหรับใส่กระสุน เรียกว่า side saddle ถ้าเอาจานท้ายขึ้นข้างบนเหมาะกับการ หยิบมาหยอด ถ้าเอาลงล่าง ก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าลงข้างล่างมันเหมาะกับการยัดเข้าไปในหลอด ลองดู สมมุติว่า มีกระสุนในรังเพลิงมีในหลอด นัดสุดท้ายเรายิงหมดไปแล้ว เราจะคอมแบตโหลดยิงลองดูสักสามนัด ดูว่าทำยังไง อ่าลืมบอกไป วิธีการจับ <coughs> เมื่อดึงขึ้นมาแล้ว การจะเอาไปในนี้ ไม่ต้องหยอดลงในรังเพลิง หยิบขึ้นมาจับแบบนี้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยวาง มันจะโปะพอดี วางลงไปแล้วก็ปิด เข้าไป ถ้าเราจับมาวางแบบนี้ ไม่ดีแบบนี้ไม่ดี ติดนิ้ว หยิบขึ้นมาแล้วโปะ ลงไป หรือถ้าดึงลงมาจากข้างล่างดึงลงมาจากข้างล่างก็เหมือนเดิม ดึงจากข้างล่างก็ใช้แบบเดียวกันโปะเข้าไป กันไม่ให้มันเด้งออกมาด้วยโปะเข้าไปแล้วก็ ป้อนเข้าไป อ่าลองดู คอมแบตโหลด เรายิงนัดในรังเพลิงออกไปแล้ว อย่าลืมดันไปข้างหน้าแปดสิบดึงมายี่สิบ นัดต่อไป ในหลอดหมด ในรังเพลิงหมดเราจะคอมแบตโหลดหยิบขึ้นมา ใส่เข้าไป นี่ คอมแบตโหลด ต่อไป คอมแบตโหลด เหมือนกันแต่ดึงจากข้างล่าง